สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พบกับวันดูโก Chanel นะคะ เรามาทำกับข้าวกินกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาร้าทรงเครื่องใส่หมูสับกันนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ทุกคนทำกับข้าวอะไรทานกันคะ และแนะนำเมนูใหม่ๆใต้คลิปได้นะคะ คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวสับหมูก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน สับให้ละเอียดเลยนะคะ พอสับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยไว้นะคะ ส่วนปลาร้านะคะ เราสับไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ สับใส่ถ้วยทิ้งไว้แช่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ ทุกคน ไม่ต้องมาสับให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่ต้องเตรียมทำนะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยนะจ๊ะ สิ่งที่ต้องเตรียมทำปลาร้าทรงเครื่องนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ เพื่อนๆทุกคนไปเตรียมตัวทำกันได้เลยนะคะ ไปเลยจ้า เราตั้งกระทะร้อนๆนะคะ แล้วใส่น้ำมันไปนะคะ เปิดไฟเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วหอมกระเทียมข่าตะไคร้กันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ส่วนกระทะนี้ที่มันเลอะนะคะ เพราะเราทอดไข่นะคะ เพื่อนๆทุกคน เราเพิ่งทอดไข่ให้พ่อทานนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำกันเลยนะคะ เราใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันแข็งมันจะสุกยากนะคะ เราใส่ไปคั่วก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราเปิดไฟกลางๆนะคะ ทุกคน อย่าเปิดไฟแรงนะคะ เราเปิดไฟกลางๆพอนะคะ ทุกคน แล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน คั่วจนข่าตะไคร้ให้มันสุกให้มันเหลืองหอมนะคะ ทุกคน ทุกคนไปทำทานกันได้นะคะ เราว่าเมนูนี้ไม่ยากนะคะ ทุกคน ทุกคนคงจะทำทานกันได้นะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน ตะไคร้กับข่าใกล้สุกหอมแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่หอมกระเทียมลงไปพร้อมกันนะคะ เพื่อคั่วให้มันแห้งพร้อมกันเลยจ้า หอมกระเทียมมันจะอ่อนกว่านะคะ ทุกคน เราก็เลยใส่ที่หลังนะคะ พอใส่ไปแล้วนะคะ มันจะได้สุกพร้อมกันพอดีละค่ะ แล้วก็จะยกจากเตาพร้อมกันนะคะ ทุกคน แล้วเราก็คั่วหอมกระเทียมค่ะ ตะไคร้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวค่อยมาตักขึ้นกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราตักใส่กระมังพักไว้นะคะทุกคนให้มันหายร้อนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปปั่นกันจ้า ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนไปปั่นปลาร้ากันนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งปลาร้าปั่นใส่ทีละครึ่งนะคะเพื่อนๆทุกคน แล้วเราก็ใส่หอมกระเทียมข่าตะไคร้ลงไปเลยนะคะ แบ่งไปครึ่งเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ พอใส่หอมกระเทียมข่าตะไคร้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวใส่หมูสับลงไปด้วยนะคะ ไปปั่นพร้อมกันเลยจ้าแบ่งครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคน ต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนเราก็ใส่พอประมาณนะคะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะคะเดี๋ยวตอนผัดอีกทีถ้ามันไม่เผ็ดเดี๋ยวเราค่อยเติมนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามลงไปปั่นพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆทุกคนใส่พอประมาณเช่นกันนะคะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะคะทุกคนอย่าไปใส่เยอะนะคะถ้ามันไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนปรุงอีกทีนะคะทุกคนจากนั้นแล้วนะคะเราก็ปั่นเลยค่ะปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมากนะคะปั่นพอหยาบๆพอนะคะเพราะว่าถ้ามันละเอียดเกินเดี๋ยวมันจะทานไม่อร่อยนะคะทุกคน รอบแรกนะคะปั่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เห็นกันไหมจ้าทุกคนแค่ปั่นก็ยังน่าทานเลยค่ะทุกคนลองไปทำทานกันได้นะคะไม่มีอะไรยากเกินไปและง่ายเกินไปนะคะสามารถหัดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกันได้นะคะเพื่อนๆทุกคน ส่วนรอบสองนี้นะคะเราก็ใส่ทุกอย่างที่เหลือลงไปปั่นเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนเราต้องใส่น้ำไปด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำมันจะเออมันจะเหนียวข้นนะคะเครื่องปั่นมันจะปั่นไม่ไหวนะคะเพื่อนๆทุกคน ส่วนปั่นรอบสองนี้นะคะเราจะทำเหมือนขั้นตอนแรกทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ปลาร้ามันจะน้อยนะคะเพื่อนๆทุกคนเราก็เอาปลาร้ารอบแรกที่เราปั่นนะคะมาใส่รวมกันด้วยนะคะใส่น้ำลงไปเพื่อจะไม่ให้มันเหนียวหนืดนะคะเครื่องจะเครื่องปั่นจะได้ทำงานง่ายนะคะทุกคนปั่นเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคน ตอนแรกดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ พอเราปั่นไปแล้วมันจะละเอียดรวมกันหมดเลยนะคะ แล้วมันก็จะหดตัวเหลือน้อยเดียวนะคะทุกคน แล้วเราก็เอารอบแรกนะคะของรอบแรกนะคะ มาปั่นรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันละเอียดนะคะทุกคน แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้มันละเอียดพอประมาณนะคะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ ปั่นปลาร้าไม่ยากใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน เราก็ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันนะคะ ส่วนขั้นตอนผัดไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะทุกคน เครื่องปรุงจะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าปลาร้ามันจะเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็เติมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะ เพียงแต่ว่าเราผัดปลาร้าให้มันแค่สุกแค่นั้นนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างจ้าทุกคน เห็นกันไหมจ้า ปลาร้าเปลี่ยนปั่นออกมาแล้วนะคะทุกคน มันก็ดูน่ากินนะคะทุกคน นี่ขนาดยังไม่ได้ผัดนะคะทุกคน ถ้าผัดแล้วจะขนาดไหนนะคะทุกคน ส่วนกระทะเราไม่ต้องล้างนะคะ กระทะที่เราคั่วหอมกระเทียมข่าตะไคร้นะคะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมผัดกันเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่ปลาร้าที่ปั่นไว้นะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ผัดไปให้สุกเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ผัดให้ปลาร้ามันสุกนะคะ ทุกอย่างส่วนผสมมันต้องสุกเหมือนกันหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนน่าทานกันไหมคะ เพื่อนๆทุกคนลองไปทำทานกันได้นะคะ มันไม่ยากเลยนะคะ ปลาร้าสับทรงเครื่องนะคะ เพื่อนๆทุกคน น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน เพื่อให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าตอนเราปั่นปลาร้ามันจะมีน้ำนะคะ ผัดไปจนแห้งนะคะ เพื่อนๆ แล้วค่อยปรุงกันนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เริ่มฮวดแล้วค่ะ เพื่อนๆทุกคน แล้วมันก็จะแตกมันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมปรุงกันเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่รสดีลงไปนะคะ จากนั้นใส่รสดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บใส่ไปพอประมาณนะคะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะหวานนะคะ แล้วเราก็ตีน้ำตาลปี๊บให้มันละลายนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราคนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆทุกคนเป็นคนที่ชอบใส่กับข้าวนะคะ เราชอบใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะว่ามันจะหอมหวานนะคะ เพื่อนๆทุกคน สิ่งที่เราใส่ต่อไปนะคะ เป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายจะใส่ไปนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำตาลปี๊บไปเยอะแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเตรียมใบมะกรูดมาซอยใส่กันเลยนะคะเพื่อนๆ ซอยใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ เป็นกันไงบ้างจ้าเพื่อนๆทุกคน เห็นไหมจ้าเราว่ามันไม่ยากนะคะ ลองไปทำทานกันได้นะคะ เราขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูจนใกล้จะจบคลิปนะคะ ขอบคุณกำลังใจและติดตามกันมานะคะ เพื่อนๆทุกคน และติดตามกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสรรสร้างคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน ปลาร้าสับทรงเครื่องกระทะใหญ่มากเลยค่ะ เราทานไม่หมดหรอกนะคะ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราตักให้พี่สาวเราถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะเหลือให้เราถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงแบ่งข้างบ้านสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามีอะไรก็แบ่งกันทานนะคะ มันไม่ยากนะคะเพื่อนๆส่วนถ้วยต่อไปนี้นะคะ จะเป็นของเรานะคะ เราก็ทานไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆ เราตักใส่ถ้วยไว้นะคะ ถ้าเราทานไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นนะคะ กินได้หลายวันเลยนะคะเพื่อนๆ ไปกันค่ะเพื่อนๆ เราไปทานข้าวเช้ากันนะคะ เรามีปลาร้าทรงเครื่องอย่างเดียวนะคะ วันนี้ แล้วก็มีผักสดนะคะ เป็นกะหล่ำปีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แตงกวานะคะ ซึ่งเราล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วเราก็แช่น้ำเกลือทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆทุกคน เราขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามกันมานะคะ เดี๋ยวเราจะสรรสร้างคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย